สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะวันนี้เอื้อยเขียวพารวยนะคะวันนี้นะคะเราก็มาตามต่อนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่ยี่สิบหกนะคะว่ามีเซียน
สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะก็มาดูแนวทางนะคะงวดที่ผ่านมานะคะมีเซียนไหนนะคะเข้าบ้างนะคะของเซียนใหม่
อันเซียนใดแน่เขานะคะท่านผู้ชมเราก็ไปดูกันต่อนะคะ
แล้วก็สรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายนะคะเราก็มาดูกันต่องวดนะคะ วันที่ ยี่สิบหก ตรงกับวันจันทร์นะคะ ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะ แนวทางหวยลาวนะคะ สูตรหวยลาวนะคะ อ่างวดวันที่นะคะยี่สิบ ยี่สิบสามนะคะที่ผ่านมานะคะ มีเซียนใดเนี่ยเขานะคะผู้ชมมีเซียนใด ปังนะคะเซียนไหนแตกเนาะนะคะ อ่าสูตรหวยลาว สูตรหวยลาวข่อยเขาบำบังกันด้วยคุณผู้ชม แต่ว่าสรุปโค้งสุดท้ายเข้าเต็มเต็มนะคะ งวดวันที่ยี่สิบสามนะคะ เด่นหากับเด่นเจ็ดนะคะ ไม่เข้านะคะ มันมีเจ็ดศูนย์นะคะ ออกเจ็ดศูนย์และสี่แปดนะคะ ผลที่ออก นะคะ อันนี้เป็นสูตรหวยลาวแนวทางเลขเด่นได้หนึ่งสองตัวนะคะ แล้วก็มีของเซียนอ่าเซียนใดเนี่ยนะคะ มาดูของเซียนเซียนใบก่อน โอ้ยของเซียนใบเด่นสี่นะคะท่านผู้ชมโมมีแปดจอยนะคะ เด่นสี่ร่องเจ็ดสี่แปดและเจ็ดศูนย์ผลที่ออกนะคะ ไม่เข้านะคะ ของเซียนใบนะคะ อ่าแล้วก็ดูเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ชุดสรุปมาแล้วของสุดโค้งสุดท้ายนะคะ ของแอดมินก็แตกสองสองงวด นะคะ นี่ก็ เด่นเจ็ดรองห้านะคะ เจาะเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดเก้าห้าศูนย์ห้าหกห้าเก้านะคะ ก็เข้าตัวเจ็ดศูนย์นะคะ อันนี้เป็นสูตรบนล่าง โอ้เมื่อมาดำแทนๆไปชมไปดำหน้านะ อ่าแล้วก็สูตรเอาเบิ้งเอาเบิ้งเบิ้งแนวทางของพอเฮงก่อนสูตรหลักหน่วยเพิ่นหลักหน่วยหลักสิบนะคะ เสี้ยนไม้เข่าบ่นะคะผู้ชมเสี้ยนไม้เด่นหารองสี่สี่เจ็ดสี่เก้าโอ้ยบ่มีสี่แปดนะคะผู้ชมของเสี้ยนไม้นะคะ อ่าของพ่อเฮง เด่น สองเด่นสามเด่นแปดนะคะ มีแปด มีแปดราคาหลักหน่วยแปดและหลักหน่วยศูนย์ นะคะบ่มีสี่มีแต่สามแปดนะคะหน่วยหากับหน่วยเจ็ดบ่มานะคะ อ่ะ เราก็อ่ะล่อรูนะคะของแต่ละเซียนนะคะเราก็มาดูสูตรหวยลาวแนวทาง สูตรหวยลาวคัดมาเน้นๆนะคะ คัดมาเป็ดคู่เด่นนะคะ แล้วก็จะมาคัดเอาเป็น งวดนี้นะคะเลขเลขเด่น ตรงกับวันจันทร์นะคะ เด่นงวดนี้เด่นที่แปดนะคะแปดกับห้า แปดกับห้านะคะ อันนี้เป็นบนบนล่างนะคะหกคู่เด่น เขียนตัวใหญ่ๆกันนะเก้าหกอ้อนแปดหก แปดห้านะคะ เก้าหกสี่ ก็ สามตัวเด่นนะคะแปดหากระเด่นเด้อตัวนี้ท่านผู้ชมกาผัดนะคะอ่ะ แนวทางหวยลาวสูตรหวยลาวนะคะเด่นแปดกับเด่นห้านะคะ จับคู่แปดหกเก้าห้าแปดห้าห้าสี่แปดเก้านะคะและหกสี่นะคะฝนตกก็บ่ค่อยได้ยินเสียงเนาะท่านผู้ชมนะคะ อ่ะห้าแปดหกสามตัว สี่เก้าห้านะคะ แปดหกสี่ นี่ชุดสามตัวนะคะนี่สามตัว นะคะ อ่าก็ใช้วิจารณญาณนะคะผู้ชมเนาะพิจารณานะคะก่อนจะลงทุนนะคะก็จะมีความเสี่ยงสูงนะคะถ้าผู้ชมชื่นชอบนะคะก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านมีอยู่สองอย่างนะคะ แล้วก็รอดูนะคะของเซียนใบเหล็กเด่นเพิ่นเนาะ อ่าเซียนใบยังให้แนวทางสากโมนะคะผู้ชม อ่าเอดมินก็จะตามไล่เซียนไปแต่ละเซียนนะคะ แล้วก็แนวทางหลักสิบหลักหน่วยของพ่อเฮงนะคะก็ ก็เป็นกำลังใจนะคะให้เซียนที่ไม่เข้านะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆนะคะกันต่องวดนะคะแล้วก็ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินนำเด้อนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจ ในการ ทำคลิปนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ